City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียว ไมล์ห้าหมื่นโลเท่านั้นเองนะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้นั้นแนะนำไปอีกทางเลือกเลยนะคะ ได้รถสีเทาแลมโบสีสวยๆเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ นัดแนะนำไปอีกทางเลือกเลยนะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองขอไข่ชกเชอห้าหกเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยสันเหลี่ยมโคมตรงฝากระโปรงหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับตัวรถเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบ มือจับประตูทั้ง สี่ ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวกุญแจนะเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ กุญแจ Keyless Start มือ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มาดูเลขไมล์ของรถกันนะคะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงนะ ไมล์ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ไม่มีการจับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android ขนาด แปด นิ้วนะคะ จอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยสภาพพร้อมใช้เลยนะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ มีปุ่ม Econ ปุ่มประหยัดน้ำมันมาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้ด้วยนะ แล้วก็ข้อดีของรถ Honda นะคะ เวลาพับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระนาบเดียวกันกับข้างหลังเลยนะลูกค้า ใครสนใจติดต่อหานัดได้นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สปอยเลอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีก สอง จุดนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมเลยนะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศหัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะลูกค้าบอกเลยนะคะว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ Honda ติดอยู่ชัดเจนนะ เครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขนาด สาม สูบนะคะ หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะลูกค้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆ สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสบอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มค่ะ